ครับ ช่วยให้คนละทิ้งความโกรธ แสดงท่าที ถ้อยคำ ความสุภาพ เตือนสติ ช่วยให้คนละทิ้งการกระทำความผิด นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้กับเราทั้งหลายเป็นของประทานที่มีสำหรับทุกคน เราสามารถเตือนสติซึ่งกันและกันตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ แต่เตือนสติซึ่งกันและกันตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้เพื่ออะไรครับเพื่อคนของพระเจ้าจะไม่หลงไปในทางผิดจะหันมากลับกระทำการดีและติดตามพระเจ้าและปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เพื่อชีวิตที่ขมขื่นชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหาจะได้รับการแก้ไขการช่วยเหลือ เพราะพระเจ้าใช้ พระเจ้าใช้ชีวิตเรา ในการเตือนสติการสั่งสอนการรับใช้ ผมละการเผยพระวจนะไว้กับพระเยซูคริสต์กับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะผมถือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เผยพระวจนะที่ทำงานกับชีวิตของเรา ให้พระองค์ทรงรับเกียรติสิ่ง แต่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะยิ่ง ให้พระเจ้าทรงกระทำการกับชีวิตของเรา ของประทานอีกอันหนึ่งพูดถึงการให้ การให้ พระคัมภีร์ไม่ได้จำกัดความของคำว่าให้ ให้ในสิ่งที่ดีที่เราให้ได้ ให้เครื่องของใช้ให้การช่วยเหลือให้อาหารให้กำลังใจให้สตังค์ให้สิ่งของแก่ผู้อื่นที่ทำให้ผู้อื่นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ให้ที่พักให้ที่อาศัยให้สิ่งต่างๆที่เราสามารถจะให้กับผู้อื่น ได้ ของประทานแห่งการให้อยู่กับชีวิตของคนเพื่อคนอื่นเห็นไหมการให้ เราไม่ได้ให้กับตัวเราเอง เหมือนเราได้รับบางอย่างเราต้องการให้กับคนอื่น และพระเจ้าประทานสิ่งเหล่านี้ไว้กับชีวิตเราเพื่อเราจะสามารถรับใช้พระเจ้าเกี่ยวกับการให้ผ่านชีวิตของเรา ผมได้รับ เสมอ จากคนที่รู้จักพระเจ้า คนที่รักพระเจ้า เขาให้ ทำให้ผมมองเห็นว่านี่คือชีวิตที่พระเจ้าประทานไว้ให้เขามีของประทานเพื่อคนนี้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 จะสามารถรับพระพรจากพระเจ้า ผมบอกกับตัวเองว่าพระองค์เจ้าค่ะให้ผมทำตัวให้ดีเพื่อคนที่ให้เขาจะรับพระพรอย่าให้ชีวิตของผมที่ได้รับและทำให้คนอื่นขาดพระพรพระองค์เจ้าค่ะขอเมตตานำพาชีวิตของผม เพื่อผมจะสามารถรับและเป็นพระพรให้กับคนอื่น เราสามารถให้อะไรก็ได้ที่เราเห็นว่าเป็นพระพร สิ่งที่เราให้ได้ เราจะทำแล้วเรารู้ว่าเราทำได้ ในส่วนที่พระเจ้าต้องการผลักดันชีวิตของเราในการเสริมสร้างชีวิตของคนอื่น อันที่6พูดถึงการปกครอง การปกครองในภาษาเดิมพูดถึงการดูแลเอาใจใส่การช่วยป้องกันรักษาการทำให้เกิดความเรียบร้อยการใช้สิทธิอำนาจทำให้เกิดความเรียบร้อยและมีระเบียบเป็นการปกครอง แล้วพระเจ้าประทานของประทานแห่งการปกครองไว้ในชีวิตของบางคน ที่เราเห็นบางคนอยู่คริสตจักรมานานบางคนคนนี้ควรจะเป็นผู้ปกครอง ก็คริสตจักรก็แต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองพระคัมภีร์ได้พูดถึงหน้าที่ของผู้ปกครองคือการดูแลเอาใจใส่การป้องกันรักษาคริสตจักรของพระเจ้าการป้องกันคริสตจักรไว้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและการที่จะทำให้เกิดความเรียบร้อยในคริสตจักร การใช้สิทธิอำนาจทำให้ความเรียบร้อยการมีระเบียบมีวินัยเกิดขึ้นนี่คือของประทานที่มาจากพระเจ้าสำหรับคนเหล่านั้นที่ ทำการปกครอง ถ้าพระเจ้าให้เราเป็นผู้ปกครอง ใช้ของประทานศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าเพราะพระคัมภีร์บอกว่าผู้ปกครองที่สอนพระคัมภีร์ได้ได้รับเกียรติสองเท่า และพระเจ้าประทานพระพรและเกียรติให้สองเท่า ด้วยนี้เองการปกครองนั้นดูแลเอาใจใส่พระคัมภีร์ยังพูดถึงรายละเอียดและดีเทลอยู่ในหนังสือกิจการก็ดีในหนังสือทิโมธีก็ดียังมีรายละเอียดอยู่ที่นี่ อันที่7พูดถึงการแสดงความเมตตา ของประทานแห่งการแสดงความเมตตา การแสดงความเมตตาพระคัมภีร์พูดว่าเป็นของประทานที่เกิดขึ้นในใจทำให้เกิดว่ามีความตั้งใจที่จะทำของประทานในความเมตตาเป็นความตั้งใจที่จะทำมีความรู้สึกสงสารต่อผู้อื่น ของประทานในความเมตตาพูดถึงว่าไม่มีใครขอร้องฉันก็อธิษฐานเผื่อเขา เป็นคำอธิษฐานที่ถวายแด่พระเจ้าเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลานี่เป็นความเมตตาเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าทรง